บ้านเฮามันก็ส่ำบ้านเฮานี่ล่ะ ฝันสูงหลาย มันก็แทบสิเป็นไปบ่ได้เลย เป็นไทบ้าน อยู่ง่ายกินง่าย บ่เดือดร้อนไผแบบนี้ล่ะ
เอาปล่อยเลยโอ้ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วโอ้โหนกเขาไปแล้วเขาบักยังไงเลยขืนกิ่งเลย โอ้ โอ้สนุกรันตุงเลยพี่น้องคนเมานกครับพี่น้องครับขืนไปศูนย์พอดี โอ้ สุดยอดเลยปล่อยเสือกไว้เลยไปเสือกไว้เลยแล่นแล้วมันจะลงแล้วแล่นแล่นแล้วแล่นแล้ว เออแล่นอีกเออนั่นละ พอพอพอ
ปล่อยเสื้อคุณ ปล่อยเสื้อ
อืม ขึ้นสู่ร่มพี่น้องร่มดีซะเหลือเกิน อืม วาวนกจักสั่งมาจากปากใต้พี่น้อง โอ้ใส่ไปใส่มาหาลม อืม อืมสนุกปันรถแข่งรถสนามแข่งรถมอเตอร์คอร์สนะครับพี่น้อง เป็นยังไงเมียงเป็นยังไง
แห้งยาทำงานมันบีบหัวเลย
ดึงแห้งวะ
บีบหัวเลยทีนี้
เอ้ยพี่น้องครับ
แม่นอิหยังต่างต่างมันสิเปลี่ยนไป
สุดยอดพี่น้องเอ้ ยเมียงวัด ขึ้นดึงแห้งพี่น้องครับ
หรือว่าอิหยังมันสิเกิดขึ้นก็ตาม
อืมตรงนี้กันพี่น้อง
ข้อยเข้าใจเจ้าอยู่ ข้อยบ่โทษเจ้าดอก
โอ้ยสั้นแห้งพี่น้องเลย
เมียดีดีแฮ่งสำคัญ
ใส่เหล่าเนี่ยไม่เห็นเลย ใส่เราอยู่ใส่ล่ะ
คนเก่งเฮา
โอ้พี่น้องเอ้ย สั้นแห้ง
นิ่งแห้ง
บ้านเฮา มันคอยท่าพวกเจ้าอยู่เด้อ
โอ้ยสนุกลั่นเป็นลั่นเลย
ปาณี
โอ้
อืม สั้นแห้ง
บ้านเฮามันก็ส่ำบ้านเฮานี่ล่ะ
เตือนหาลงพี่น้อง
มันก็แทบสิเป็นไปบ่ได้เลย เป็นไทบ้าน อยู่ง่ายกินง่าย
ส่งผมเกิดส่งอย่าง
ฮอดยามเฮ็ดนา
ส่งหัวเห็ด
บักเคียง
<laughs> เฮ้
หัวเห็ด
บักเคียงพิน
ไปตัดให้
กับบักแพนต้า
โมโห
มันก็ช่วยกันลงไร่ลงนา
<laughs> จักบาทตัดเนี่ย
ห้าสิบ
ยังสิแพงเนี่ย
เฮ็ดนาช่วยกัน ก็บ่มีกันอยู่ส่ำนี้
โอ้ยเมียนบ่น้อเนี่ยเนาะ
ผู้บ่าวไทบ้านอีหลีแต่ละคน
ตัดร้านห้องแอร์ยังดี
บ่ อยู่ชุมพร
<laughs> เราไปไปบอกเขาตัดส่งส่งหยังไปบอกเขานี่
ลงตรงกลางไปหอบ
ฮะ
ลงตรงกลาง
บอกไปบอกบอกช่างตัดผมว่าจังได
เอากระโปรงงุ่ม
หยังลองส่งกลาง หืม
เราทรงกลาง
ลองส่งกลาง ลองส่งกลางนี่
ได้มาเป็นหัวเห็ด
โอ้ แต่ว่าเป็นกระโปรงงุ้มหัวพี่น้อง เอออย่างนี้ เอา หมุนติวๆเลยพี่น้องหมุนติวๆเลย โอ้เล่นตัวงามใส่ไปใส่มาพี่น้องครับตามจังหวะลม อืม อืมขึ้นดีครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังอีหลีครับพี่น้อง แล่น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 สิลงนี่นั่น แล่นแล่นแล่นมันจะปีนเผา เอ้ยขึ้นซ่อนจริงๆพี่น้อง
แม้นอิหยังต่างต่างมันสิเปลี่ยนไป
โอ้
หรือว่าอิหยังมันสิเกิดขึ้นก็ตาม ข้อยยังเจ้า
แล่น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 
ข้อยบ่โทษเจ้าดอก ความมีก็คือเลือกการันตี
อืมสนั่นสนุรัดทงเลยพี่น้อง อืม
แต่ข้อยก็บ่เครียดให้เจ้า ข้อยก็ฮักเจ้าคือเก่า
อืม
บ้านเรา คอยท่าพวกเจ้าอยู่เด้อ
โอ้สูงครับ
บ้าน
ขาดไปใส่มันสิหัวขาด เดี๋ยวจับดิล่ะอ๋อพี่น้องซื้อ ว้าวขาดพี่น้องว้าวขาดไปเลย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  ไล่ไปเก็บ เล่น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  ตุ๊บพอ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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เล่นขึ้นเล่นอีกเล่นอีกเล่นอีก เอาขึ้นเสยครับพี่น้องครับเล่นอีกเล่นอีกเอา เสยขึ้นเล่นอีกโอ้ เล่นซาเล่นซาซา
เออ เอ้ยเล่นตามเล่นตามมา
อืมลมมาแห้งครับพี่น้องเอ้ยดื้อปืนดื้อปืนเลย อืมเจอลมบนหนาว แล้วดีๆเด้ใหญ่มันขาดอย่ามันหลุดเด้ แล้วตกตก เนี่ย โอ้ยมึงอย่างนี้มึง เกือบแล้วเกือบเกือบแล้ว เกือบแล้วว่า ลั่นทุ่งแห้งพี่น้อง ตกใจวัด
ให้ไรให้ไร โอ้แข็งแรงเอา
อืมขึ้นซ่อนแห้งพี่น้อง อืม โอ้ ลมบนนิ่งแห้ง
ลงมาลงมาเออ ดึง
เออสุดยอดครับ
สวายเก็บเลย
สุดยอดของเขาอีนี่ท่าน
ดึงลูก
อืม ไอ้รุดเด้อย่าให้รุดนะ
เออเออลงมาแห้ง
ลงมามันอยู่ต่ำๆเนาะ สิได้ไทยต่ำๆเด้อซ้ำลงสิได้โต๊ะเอาไม้ตัวไม้ขึ้น
เดี๋ยวหามันหัวซาก่อน เฮ้ยเลี้ยวซ้ายเออเลี้ยวข้างล่างนี่เลี้ยวซ้าย
อืม โอ
เดินห้น้า
สนุกรัดเป็นหลั่นเลยพี่น้องเอ้ย
ถอยหลัง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เดินหน้าถอยหลัง
แล่นแล้วมันจะลงแล้วแล่นแล่นแล้วแล่นแล้ว เออแล่นอีกเออนั่นละ พอพอพอ โอ้ยหลั่นเป็นหลั่นเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ย
นี่วิธีในรัน เบิ่งเด้อ นี่ นี่
เหียงแล่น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 
บ่มาลงดอก
ตีลังกาทวนทวนเลยพี่น้อง
โอ้ย
อืมลั่นเป็นลั่นเลย เอ้ยลีลาดีกันหาเลยพี่น้อง โอ้สูลมสูลมโอ้
เรื่องนักเรื่องนัก
เฮ้ย เจอลมหนักเจอลมหนักเจอลมหนักพี่น้อง
เรื่องนักไอ้ที่เรื่องนัก
จับดีๆจับดีๆ อย่าติ้งอย่าติ้งอย่าติ้ง โอ้เจอลมเจอลมหนักเจอลมหนัก นิ่งๆเด้อนิ่งๆเด้อ
เรื่องนัก
โอ้ เล่นซ่าเล่นซ่า
เออ เอ้ยเล่นตามเล่นตามมา
โอ้ยสั้นครับ แล่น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 แล้วมันที่ลงแล่น
มันมาดังดอก
อืมเห็นเอวดีขนาดเลย
บ่ลง
ลงไหนมันลงไหนลงใหญ่มันลงไหน
เออ
อืม หลั่นเป็นหลั่นเลยพี่น้อง โอ้เจอลมไง โอ้ ลงเท่ๆพี่น้องเอ้ย อืม
เฮ้ยมาลงมาลง
หมดลงเสือพี่น้องคืนไม่เยอะพี่น้อง แล้วอีกแล้วอีก แหมสวยงามพี่น้องครับ อืม แหมเจอลงคุณพี่แล้วพี่น้องเดิน
มาแล้วเออ
ถอยไปหมดถอยไปหมด
เอ้ย พายุพายุ เฮ้ยลง
เดี๋ยวตอนไหนลง อืมหมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อย
เอ้ย พอยัง
ถึงบ่มันถึงต้นไม้เนี่ยเอาเอาออกมามันถึงต้นไม้ เนี่ยมันมันจะย้ายไปถึงสายไฟได้ เล่นเล่นอยู่หันก่อน อืมหมดลงสวยพี่น้อง เรียบร้อย